ตอนที่317หันกลับมาแปรพักตร์ ซิ่งเอ๋อคนเฝ้าประตูรีบวิ่งเข้ามารายงานนายหญิงใหญ่ข้างนอกมีสตรีหลายคนต้องการพบท่านกล่าวว่ามาจากหมู่บ้านตระกูลหลิน คนจากหมู่บ้านตระกูลหลินมาทำอันใดที่นี่กัน หลินรวนรู้สึกสงสัยเล็กน้อยก่อนจะสั่งให้คนเฝ้าประตูพาพวกเขาเข้ามา ส่วนตนเองขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ หลังจากสตรีไม่กี่คนจากหมู่บ้านตระกูลหลินเดินเข้ามาในบ้านพวกนางต่างก็มองไปรอบๆพลางเอ่ยกระซิบกระซาบว่าช่างกว้างขวางยิ่งนักดูบ้านหลังนี้สิว่ามันงดงามมากเพียงใดอารวนนี้ร่ำรวยมากจริงๆเมื่อซิงเอ๋อได้ยินดังนั้นในใจจึงรู้สึกภาคภูมิใจขึ้นมาไม่น้อย นายหญิงใหญ่ของพวกเขายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากอายุเพียงเท่านี้กลับหาเงินได้มากมายในใต้หล้านี้จะมีสักกี่คนที่เทียบเคียงกับนางได้ เมื่อพาพวกนางเข้ามาในห้องโถงซิงเอ๋อประสานมือคารวะพวกนางจากนั้นก็เอ่ยว่าทุกท่านได้โปรดรอสักครู่อีกประเดี๋ยวนายหญิงใหญ่ก็มาแล้วขอรับ สตรีเหล่านี้ต่างมาจากครอบครัวชาวบ้านเมื่อเห็นซิ่งเอ๋อสุภาพถึงเพียงนั้นจึงรู้สึกประหม่าไม่น้อยพวกนางนั่งลงบนเก้าอี้ในห้องโถงใหญ่ไม่กล้าขยับตัวมั่วซั่วแต่สายตากลับมองสำรวจไปรอบๆอย่างอยากรู้อยากเห็น สาวใช้ยกน้ำชาและขนมเข้ามาสตรีเหล่านั้นเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง ดังนั้นจึงกินดื่มไม่พักทั้งยังเอ่ยขึ้นมาว่าคนรวยช่างใช้ชีวิตแตกต่างกับพวกเรามากจริงๆแม้แต่น้ำชากับขนมก็ยังอร่อยกว่าบ้านของพวกเรามากนัก ทันใดนั้นหลินหรวนก็เดินเข้ามาพอดีก่อนที่จะก้าวเท้าเข้าไปในห้องโถงนางเอ่ยปากขึ้นมาว่าให้พวกท่านต้องรอนานแล้ว สตรีเหล่านั้นต่างก็ลุกขึ้นยืนและยิ้มให้หลินหรวนอย่างสุภาพ หลินหรวนเดินไปนั่งที่หัวโต๊ะจากนั้นก็มองสำรวจคนเหล่านั้นพบว่าพวกนางมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือบุตรชายของพวกนางล้วนทำงานอยู่ในร้านของนาง หลินรวนรู้สึกแปลกใจไม่น้อย ดังนั้นจึงเอ่ยถามออกมาว่าท่านป้าทั้งหลายวันนี้มารวมตัวกันในเมืองมีเรื่องอันใดอย่างนั้นหรือ สตรีเหล่านั้นมองหน้ากันไปมาสุดท้ายก็ผลักลูกสะใภ้ของหลินต้าซิ่งหรือนางเจ้าออกมา นางเจ้าเป็นคนมีความสามารถทำงานนอกบ้านในบ้านได้เป็นอย่างดีรวมกับเป็นคนเข้าใจเอ่ย นางจึงค่อนข้างเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านตระกูลหลินอารวนคืออย่างนี้ที่พวกเรามาหาเจ้าในวันนี้เพราะมีเรื่องขอร้องเจ้าบัดนี้ก็ใกล้จะถึงช่วงเพาะปลูกแล้วภายในครอบครัวต่างก็ยุ่งเป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเราจึงอยากให้พวกลูกๆกลับไปช่วยงานที่บ้านได้หรือไม่ หลินหรวนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยจากนั้นก็มองไปยังคนเหล่านั้นท่านป้าทั้งหลายเช่นนี้เกรงว่าจะไม่ค่อยเหมาะสมบัดนี้ภายในร้านของข้าต้องการคนหากให้พวกเขากลับไปในตอนนี้แล้วร้านของข้าจะทำอย่างไร นางเจ้าหัวเราะออกมาด้วยความประหม่าเล็กน้อยอารวนพวกข้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นเช่นกันที่ดินทั้งมากมายถึงเพียงนั้นจำต้องให้พวกเด็กๆกลับไปช่วยทำไม่เช่นนั้นพวกเราอาจจะเพาะปลูกได้ไม่ทันเวลา คนอื่นๆต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย หลินรวนยกถ้วยชาขึ้นดื่มจากนั้นก็เข้าใจในทันใดว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ บัดนี้ยังเหลือเวลาอีกราวครึ่งเดือนกว่าจะถึงฤดูกาลเพาะปลูกไม่มีเหตุผลอันใดต้องรีบร้อนถึงเพียงนี้ ในตอนแรกที่นางรับคนเข้ามา นางให้พวกเขาลงนามในสัญญาจ้างทั้งหมดแล้วเมื่อลงนามแล้วก็ต้องทำตามกฎของร้านแม้ว่าจะขอลาก็ยังต้องดูสถานการณ์ทางร้านเสียก่อน ทว่าอยู่ๆสตรีเหล่านี้ก็เข้ามาร้องขอนางดูท่าแล้วคาดว่าคงไม่เกี่ยวกับเรื่องเพาะปลูกแต่เป็นเพราะผลลัพธ์ที่ตามมาของเรื่องคุณชายสามตระกูลเหยามากกว่า เมื่อนึกถึงความอันตรายในราตรีนั้นหากอ๋องเซียวไม่ได้มาสำรวจภูเขาหวังเยี่ยวนางคงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ดังนั้นชาวบ้านในหมู่บ้านตระกูลหลินจึงหวาดกลัวว่าหลินหรวนจะทำให้ผู้อื่นขุ่นเคืองแล้วส่งผลกระทบต่อลูกๆของพวกนาง หลินหรวนรู้อยู่แก่ใจ ดังนั้นนางจึงวางถ้วยชาลงแล้วหันหน้าไปมองคนพวกนั้นท่านป้าทั้งหลายไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากให้พวกเขากลับไปช่วยงานที่บ้านในเวลานี้เพียงแต่แรกเริ่มตอนที่ข้ารับพวกเขาเข้ามาทำงานต่างก็ได้ร่างสัญญากันเอาไว้แล้วว่าในตอนนั้นพวกท่านล้วนทราบดีว่าพวกเขาจะต้องทำตามกฎของทางร้านย่อมไม่อาจไปช่วยที่บ้านทำไร่ทำนาได้นี่เพิ่งจะปีแรกพวกท่านก็เป็นเช่นนี้เสียแล้วข้าไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วจริงๆหากข้ารับปากพวกท่านอนุญาตให้พวกเขาลาหยุดได้แล้วต่อไปข้าจะปกครองคนอื่นๆอย่างไรยอมให้พวกท่านแต่ไม่ยอมให้ผู้อื่นเช่นนี้ขอ หาก็จะทำให้ผู้อื่นขุ่นเคืองใจอีกแต่หากยอมให้ทั้งหมดแล้วข้าจะเปิดร้านต่อไปได้อย่างไร นางเจ้ารู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อย แต่เมื่อนึกถึงสภาพบ้านของหลินหรวนในราตรีนั้น นางจึงตั้งมั่นมากยิ่งนักอาหรวนเป็นพวกข้าที่ต้องกลับคำแล้วจริงๆไม่เช่นนั้นข้าจะให้พวกเด็กๆลาออกจากร้านของเจ้าเสียเช่นนี้ก็ไม่กระทบต่อผู้อื่นแล้วเจ้าคิดเห็นว่าอย่างไร คนอื่นๆพยักหน้าตามใช่แล้วอาหรวนหากเจ้ากลัวว่าเรื่องจะยุ่งยากพวกเราจะให้พวกเด็กๆลาออกจากร้านของเจ้าเสีย หลินหรวนเคาะนิ้วลงบนโต๊ะแล้วเอ่ยถามขึ้นมาว่าพวกท่านกังวลเรื่องฤดูกาลเพาะปลูกจริงๆหรือบัดนี้ยังเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งเดือนกว่าจะถึงฤดูกาลเพาะปลูก สตรีเหล่านี้รู้สึกอับอายเล็กน้อย นางเจ้าขบเม้มริมฝีปากพลางเอ่ยออกมาว่าอาหรวนเช่นนั้นข้าขอเอ่ยตามตรงพวกเราเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกๆบัดนี้เจ้าทำกิจการใหญ่โตหากไปทำให้ผู้สูงส่งขุ่นเคืองเข้าหลักก็ผลที่ตามมามันหนักหนาจนเกินไป คราแรกบิดาของเจ้ากับคนอื่นๆถูกดักทำร้ายจนบิดาของเจ้าบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องกับเจ้าและหลินซิ่วอีกพวกเราต่างพากันหวาดกลัวถ้าหากเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเราเองเล่า ดังนั้นไม่กี่วันมานี้ชาวบ้านจึงปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อได้ข้อสรุปแล้วพวกเขาจึงส่งพวกเรามาเจรจากับเจ้า อาหรวนเจ้าอย่าโทษที่พวกป้าใจร้อนเลยพวกเรากลัวมากจริงๆพวกเราตั้งใจส่งบุตรชายไปทำงานหาเงินที่ร้านของเจ้าแต่พวกเราก็ไม่อยากให้พวกเขาตายเช่นกัน คนอื่นๆต่างก็พยักหน้าตามไม่หยุดอาหรวนพวกเราเป็นเพียงชาวไร่ชาวนาย่อมขี้ขลาดเป็นธรรมดาดังนั้นเจ้าอย่าได้โทษพวกเราเลยนะ หลินรวนเผยรอยยิ้มออกมาข้าเข้าใจแล้วเอาล่ะพวกท่านเขียนชื่อของลูกของพวกท่านมาเถิดข้าจะให้นักบัญชีที่ร้านจ่ายค่าแรงทั้งหมดให้ลูกๆของพวกท่านนอกจากนี้ข้าฝากบอกคนในหมู่บ้านด้วยว่าหากผู้ใดไม่อยากให้ลูกๆทำงานที่ร้านต่อก็สามารถไปรับพวกเขาที่ร้านได้เลย ส่วนบิดามารดาของคนที่ทำงานในเมืองชิงโจวให้พวกเขามาหาข้าที่นี่แล้วข้าจะส่งคนไปรับพวกเขากลับมารวมถึงคืนทุกอย่างให้พวกท่านทั้งหมดโดยไม่ตกหล่น แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ข้าต้องบอกเอาไว้ก่อนตอนแรกที่พวกท่านขอให้ข้ารับลูกๆของพวกท่านเข้ามาในร้านพวกท่านอ้างว่าพวกเรามาจากตระกูลเดียวกันทั้งยังขอให้ท่านหัวหน้าตระกูลช่วยออกหน้าข้าถึงได้ตอบรับคำขอของพวกท่านนี่นับว่าข้าเห็นแก่หน้าของพวกท่านแล้วบัดนี้พวกท่านต้องการให้ลูกๆลาออกข้าย่อมไม่อาจบังกับพวกท่านได้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราถือว่าสิ้นสุดลงไปด้วยต่อไปในภายภาคหน้าผู้ใดก็ตามที่มาจากครอบครัวของพวกท่านข้าล้วนไม่ต้องการอีกต่อไปหากคิดดีแล้วเข้ามาลงนามได้เลย พวกเขาเหล่านั้นมองหน้ากันไปมา จากนั้นก็ตัดสินใจ ข้าจะลงนาม ข้าเองก็ด้วย สตรีเหล่านั้นต่างบอกชื่อลูกๆของตนเองให้หลินรวน หลินรวนเพียงพยักหน้ารับพลางเขียนรายชื่อลงไปบนกระดาษจากนั้นนางก็สั่งให้ซิ่งเอ๋อนำเอากระดาษรายชื่อแผ่นนี้พาพวกนางไปที่ร้าน ก่อนจะออกไปนางเจ้าก็ได้เอ่ยขึ้นมาอีกว่าอาหรวนเรื่องนี้ต้องขอโทษเจ้าด้วยจริงๆพวกเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นเช่นกัน หลินรวนยิ้มอย่างสุภาพพลางตอบไปว่าท่านป้าไม่ต้องเอ่ยอันใดแล้วข้าเข้าใจดีทว่าบัดนี้ข้ายังมีเรื่องที่ต้องทำจึงไม่อาจไปส่งพวกท่านได้เดินทางปลอดภัยเจ้ากะ คนเหล่านั้นต่างก็จากไปอย่างขุ่นเคือง